จริงๆอ่ะผมสนใจรถ Subaru มาตั้งนานแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยไม่กล้าซื้อ เพราะเป็นห่วงเรื่องความพร้อมในการให้บริการหลังการขาย แต่ปัจจุบันพิจารณาแล้วเห็นว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ย ทาง Subaru ได้ปรับปรุงจนจนคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาแล้ว ก็เลยสนกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอมาลองขับ
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึก แล้วมันรู้สึกว่ายอมรับเลยว่าสภาพสมรรถนะรถดีเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่าง four wheel ขับรถสี่ล้อแบบ symmetrical four wheel drive เนี่ย มันให้ความมั่นใจ รวมทั้งระบบความปลอดภัยของรถ และที่ความโอโถงความนั่งสบายของห้องโดยสาร นะฮะก็เลยตัดสินใจมา เลือก Forester นี่แหละครับ
ครับ
Easy for you, I'm giving you my love. All my
จริงๆแล้วก็มีคนแนะนำมาครับว่าให้ มาลองสัมผัสที่นี่ดู แล้วเพราะว่าแบบผู้บริหารก็มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในการ ขายรถ Subaru มายาวนาน รวมทั้งมีบริการ การดูแลลูกค้าที่ดี พอผมได้มาสัมผัสแล้วก็ ทำให้เชื่อมั่นนะว่า บริการหลังการขายคุณภาพการบริการต่างๆรวมทั้งอะไหล่คง ไม่มีปัญหา ก็เลย ตัดสินใจออกรถทันทีเลยครับซื้อจากที่นี่ ยังไงก็ ขอแนะนำนะครับ ใครสนใจ Subaru ก็ลองมาสัมผัสกับทาง Subaru Nonthaburi ดู ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
You, boy, I know you want me just as much as I want you. So come get my love.